สวัสดีครับ พบกับผมอ้วนเกษตรต่างแดนนะครับ ตอนนี้ทำงานอยู่ที่ประเทศเกาหลีนะครับ ตอนนี้พามาเก็บเห็ดป่าครับพี่น้อง อันนี้เห็ดหน้าขาวนะครับ ดูนะลักษณะต้นเป็นไง พาพี่น้องมาดูว่า นี่นะครับ เก็บได้สี่ห้าดอกนะครับเมื่อกี้ พาพี่น้องมาดูว่ามันขึ้นยังไงนะครับ ดูสภาพแวดล้อม แวดล้อมป่าในเกาหลีนะครับ ยังเป็นป่าทึบ ป่าชื้นอยู่นะครับ นะครับต้นไม้ก็ขึ้นแบบธรรมชาติ ทั้งปลูกทั้งขึ้นธรรมชาตินะครับ ใบไม้ก็นะครับเนี่ย เนี่ยดอกนี้เหมือนกันครับ มันทับถมกันใบไม้ทับถมกันนะครับ ดินข้างล่างของเขานี่อุดมสมบูรณ์นะครับ ตรงไหนก็มีไส้เดือนนะครับ ดูนะครับ ดินร่วนซุย พอเห็ด ที่มีสปอร์มันก็จะตกลงแล้วก็จะขึ้นตามธรรมชาตินะครับ อันนี้ก็เรียกเห็ดหน้าขาวนะครับผม กินได้นะครับ ดู รอยทากเขากินนะครับเนี่ยรอยทากกิน อันนี้กินได้นะครับ เพราะก็กินมาหลายปีแล้วครับ อยู่นี่ก็ เข้าปีที่สามแล้ว ลักษณะดอกของเขานะครับ บางคนไม่รู้จัก เราก็ไม่ควรจะกินนะครับ เราจะกินเฉพาะเห็ดที่เรารู้จักคือเห็ดหน้าขาว เห็ดหน้าแดงนะครับ สองอย่างนี้ที่เรากินกันนะครับ ก็จะขึ้นแบบตามธรรมชาติ ในป่า ของเกาหลีนะครับ บางคนว่ากินเห็ดเมา คนที่กินเห็ดเมาบางคนก็ไม่รู้นะครับ คือกินมั่ว นี่นะครับ ถ่ายดูให้เป็น แบบอย่างนะครับ ว่าใครถ้าจะกินเห็ดในเกาหลี หรือว่าอยู่คนเดียวไม่มีคนปรึกษาก็ลักษณะดอกก็จะเป็น เป็นเหมือนเห็ดบ้านเรานะครับ หน้าขาวบ้านเราครับ อันนี้ขึ้นมาเช้าแล้วผมมาเก็บตอนเย็นวันนี้นะครับ ก็ พาพี่น้องเก็บไปเรื่อยนะครับ ดู ดูนะครับ วันนี้มาคนเดียวเพื่อนๆยังไม่ตามขึ้นมานะครับ วันนี้ผมหยุดงาน หยุดงาน หยุดวันศุกร์เพื่อนๆหยุดวันเสาร์นะครับ เนี่ยครับดูครับ มันจะขึ้นบริเวณใกล้เคียงกันนะครับอย่างนี้ครับเนี่ย นี่นะครับ แล้วก็ บางคนเก็บก็เราก็จะเอาเอา ผมมือหนึ่งถือกล้องมือหนึ่งถ่ายครับ ก็เด็ดเด็ด ตรงโคนมันทิ้งนิดหน่อยนะครับ ไม่ให้มันติดดินนะครับตรงเนี้ยอย่างนี้นะครับ เอาไปแกงเหลือไปนึ่งวันนี้ครับว่าจะไปนึ่ง ใส่ปลาขึ้นมาครับเนี่ย คลิปนี้ไม่มีตัดต่อไม่มีอะไรครับคลิปสดๆเก็บเห็ด ถ่ายคนเดียวครับ เนี่ยครับ กำลังพอแกงเลยพอเลยครับพอนึ่งพอแกง เก็บเห็ดจะเดินเร็วไม่ได้ครับ เดินเร็วไม่ได้ เพราะเขาซ่อนอยู่ใต้ใบไม้นะครับ ค่อยๆค่อยๆมองหานะครับเนี่ยอย่างนี้บางทีคนมองไม่ไม่รู้ว่าเห็ดนะครับเนี่ย เนี่ยอันนี้คือเห็ดอยู่นี่นะครับ เนี่ยเขาอยู่ใต้ใบไม้ไงนะครับ ค่อยๆ เดินนะครับเนี่ยดอกใหญ่ด้วยนี่ ดอกใหญ่ครับเนี่ย เอาดินออกนิดหน่อย เนี่ย ถ้าเดินเร็ว เราก็พลาดนะครับ พลาดยังไงคือ เราเก็บมองไม่ทั่วนะครับเพราะเห็ดเขาจะซ่อนอยู่ตามใบไม้ ก็จะเกิดตามใบไม้อ่ะฮะนี่ครับ นี่อยู่ใกล้ๆกันดอกใกล้ๆกันเลยนะครับเนี่ย นี่ก็ดอกใหญ่นะครับเนี่ย ดอกใหญ่ครับมือจะ กล้องจะสั่นหน่อยนะครับ ถ่ายคนเดียว นะครับ ตอนนี้น่าจะออกแต่เช้าแล้ว เย็นมาก็บานแล้ว นะครับลักษณะดอกของเขา ก็มี มีอันเดียวครับป่านี้จะมีแค่ดอกหน้าขาวหน้าแดง หน้าขาวจะเยอะกว่าครับ เดินช้าๆนะครับ มองซ้ายมองขวา ก็จะมีรอย รอย ฟ้านนะครับรอย กระจงหรือละมั่งนะครับก็ก็เรียกภาษาลาวเรียกฟ้านนะครับภาษาไทยไม่รู้เรียกอะไรครับ มันก็จะออกมาหากินเหมือนกัน ออกมาเดินกินหญ้า ใบไม้ บนเขาเนี่ยก็จะมี จะมี มีเจ้าที่นะครับผม ผมเรียกเจ้าที่นะครับนะครับเจ้าที่อยู่หนึ่งหลุมครับ เจ้าที่คือเจ้าที่เขานี่นะครับเขาฝังไว้ตรงนี้ เจ้าของที่หรือไงไม่รู้ครับ ฝังอยู่บนเขา เราก็หากิน บริเวณเขาเหมือนกันครับ ผมก็จะถ่ายไปด้วยหาเห็ดด้วยครับเนี่ย มาดูว่ามันอยู่ตรงไหนบ้าง นะ นะพลาดอีกแล้วนะครับข้างหลังผมเนี่ย ย้อนไปเอาก่อนหนึ่งดอก นี่ดอกเล็กนะครับ นี่ดอกเล็ก ดอกเล็กนี้ก็บางทีก็ไม่เอานะครับบางทีถ้าเกิด ให้เขาขยายพันธุ์นะครับ พอเจอดอกหนึ่งก็ อีกสองดอกก็อยู่นี่นะครับใกล้ๆกัน ถ้าจะเดินขึ้นเขาเนี่ยจะเห็นดีหน่อยถ้าเดินลงเขาเนี่ย จะมองไม่ค่อยทั่วนะครับ ลายตาหน่อยนะครับพี่น้อง มืดแล้ว ห้าโมงกว่าแล้ว นี่นะครับดู อันนี้อันนี้สองดอกติดกันนะครับ โอ้ สองดอกติดกัน นี่นะครับ เห็ดหน้าขาวทั้งหมดนะครับ เดินขึ้นเดินลงครับเดินดู บางทีดอกจะตูมตอนเย็นตอนเช้าเขาก็จะบานนะครับเนี่ย เนี่ย นี่ก็หนึ่งดอกอันนี้เริ่มเริ่มเหี่ยวแล้วนะครับแต่เมื่อวานแล้วเนี่ย ก็ไปเป็นไร พาดูดอกตูมนะครับ เนี่ยดอกตูมอย่างเงี้ยพรุ่งนี้พอดีนะครับเนี่ยดอกตูมเล็กๆเนี่ยพรุ่งนี้ก็จะบานใหญ่ โตขึ้น เดินดูเรื่อยๆนะครับครับ ในเกาหลีก็จะมีเห็ดธรรมชาติอย่างนี้เยอะครับตามภูเขา สามารถ หาเก็บมา กินได้ครับ ถ้าใครครั้งแรกถ้าใครไม่กล้ากินก็ ก็ลองชิมดูดอกหนึ่งนะครับถ้าลิ้นชาก็อย่าไปกินมันนะครับเห็ดเนี้ย เห็ดนี้กินได้แต่ว่าถ้าคนกลัวก็ไม่ อาจจะไม่กล้ากินนะครับ นะครับ จะมีเห็ดผึ้งอยู่นะครับแต่ เห็ดผึ้งเขานี่ไม่ค่อยมีนะครับ เนี่ย นะครับ ครับดูต้องมีดอกเล็กดอกใหญ่นะ ดอกเล็กพวกนี้ก็จะบานนะ ดอกเล็กครับ จะพาไปดูนะครับดอกที่มันแก่มันเป็นยังไง นี่นะครับดอกแก่นะครับ สปอร์ตรงนี้เขาจะทิ้งสปอร์ลงเขาเขาจะมีสปอร์ร่วงลงไป อีกประมาณอาทิตย์หนึ่งหรือ สามสี่ วันก็จะขึ้นมาอีกนะครับ เนี่ยถ้าดอกแก่เป็นอย่างนี้นะครับ ถ้าก็อยู่ก็จะอยู่ติดกันครับพี่น้อง ติดกันงี้เลยครับเนี่ย เนี่ย ใต้ใบไม้เงี้ย ถ้าเราไม่เห็นเนี่ยสองดอกติดกันนะครับ อยู่เป็นกลุ่มนะครับเห็ดเนี่ย ขึ้นเป็นกลุ่มเลย กลุ่มละสามสี่ดอกนี่แหละครับ ครับคลิปนี้เดี๋ยวเก็บเห็ดก่อนนะครับพี่น้อง นี่ก็ได้พอ พอแกงแล้วนะครับ ว่าเก็บอีกนิดหน่อยเดี๋ยวมืดแล้ว ฝาก กดไลค์ติดตามมาด้วยนะครับสวัสดีครับ